สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปในรายการ
สำนักอาจารย์โอ้และอาจารย์ทพยากร
สำนักอาจารย์โอ้และอาจารย์ท็อปพยากรณ์
เราก็มาแล้ว โดยมีอาจารย์โอ้มาเป็นประธาน ท่านอาจารย์โอ้ก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะ กดแชร์ออกไป เพียงคนละ 9,999 แชร์ เมื่อแชร์แล้ว ตามด้วยชีแรน ตามด้วยอายุ และตามด้วยคำถาม กดแชร์กันออกไปเพียงคนละ 9,999 แชร์ เร็วเซ่ สวัสดีนะครับช่วยกดแชร์ออกไปด้วยเพียงคนละ 9,999 แชร์
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถาม กดไลค์กดแชร์กดแอดเพื่อนเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะ ส่วนใครที่แอดเพื่อนแล้วนะคะเป็นเพื่อนกันแล้วก็กดไลค์กดแชร์พอแล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามนะคะ ดูเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษานะคะแต่อย่าถามสองพยางค์นะคะการงาน ถามสองพยางค์การงานอย่างเงี้ย มีปัญหาการงานอะไรถามมาเป็นข้อเฉพาะเจาะจงหนึ่งข้อเลยนะคะหรือถามการเงินอย่างนี้อย่าถามนะคะมีปัญหาการเงินอะไรสองพยางค์อย่าถามนะคะมีปัญหาการเงินอะไรถามมาเป็นข้อเฉพาะเจาะจงเลยนะคะเป็นเรื่องเลยนะคะ ส่วนใครที่ อยากจะรู้นะคะว่าดวงจะเป็นอย่างไรนะคะเราจะบอก ข้างหน้านี้ภายใน3วันเท่านั้นนะคะเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นภายใน3วันแน่นอนและเรื่องร้ายๆจะเกิดขึ้นเพียง3วันเท่านั้นนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัวถามได้ทุกข้อทุกเรื่องนะคะทักแชทมาได้มีค่าครูขอปอด ขอ อะไรนะ โอนเงินก่อนดูดวงนะคะโอนก่อนดูนะคะ
กดแชร์ออกไป เพียงคนละ 9,999 แชร์
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดแอดเพื่อนเป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้
แชร์แล้ว
ว
ชื่อเล่นอายุคำถาม ส่วนใครที่เป็นเพื่อนกันแล้วนะคะกดไลค์กดแชร์พอและพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ ว
ชื่อเล่นอายุคำถามนะคะ ยังมีที่ว่าสำหรับเป็นเพื่อนกันอยู่นะคะสำหรับคนที่ดูดวงนะคะ ทุกวันนี้มีแต่สแกมเมอร์เงินกู้และปัดบาคาร่ามาขอเป็นเพื่อนนะคะ อยากมีเพื่อนดูดวงบ้าง อยากมีเพื่อนดีๆบ้างนะคะ แอดกันเข้ามาได้นะคะ กดไลค์กดแชร์พอแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถาม ถ้าเป็นเพื่อนกันแล้วนะคะ มุกวันนี้จะถูกหวยลาวไหมคะ
โดยมีอาจารย์โอ้เป็นประธาน
คุณมุกวันนี้จะถูกหวยลาวไหมคะ
ไม่ถูกอ่ะไพ่ว่างั้นนะ
โอ้ระวังติดหนี้ด้วยนะ
เข้ามา
คุณ ฉัดแชร์แล้ว47นะคะ เรื่องการเงินจะดีขึ้นไหมครับหนี้สินจะแก้ไขสำเร็จไหมครับ
เราดูแค่ว่าเรื่องการเงินจะดีขึ้นไหมเราดูแค่นี้นะ ผมแนะนำให้ไปสวดพระคาถาเงินล้านเชื่อก็ทำไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรการเงินยังพอหมุนไปได้
จะมีการเจรจาเพื่อเรื่องเงินดีขึ้นนะคะ
ไปสวดพระคาถาเงินล้านอาจารย์โอจะสวดให้ทุกคนฟัง
จะดีขึ้น จะได้เงินจากการเจรจาหรือว่าได้เงินจากการงานนะคะ ที่ต้องมีการตกลงพูดคุยกันนะคะ แล้วจะได้เงินนะคะ วันนี้วิไลจะถูกหวยลาวไหมคะ
เดี๋ยวดูให้วิไลจะเจ้าจะถูกหวยราวไหมไม่ถูกอ่ะนะไม่โกหก
ไพ่จนนะคะไพ่เสีย
ไพ่เสีย อย่าเล่น
ไพ่ขอทานค่ะ
ไปสวดพระคาถาเงินล้านนะครับนะ สัมปจิชามินาสังสิโมพรหมาชมหาเทวาสเพยคาปรายันติ
นาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสเพยคาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม
พรหมาชมหาเทวาอภิราภาภวันตุเมมหาพุญโยมหาราโภภวันตุเม
ปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มีเตภาวหติพุทธมาอาอุนโมพุทธายะ
มิเตภาวหติพุทธมาอะนะโมพุทธายะเว
เวรทโยระโคนายัง
รทโยเวรโคนายังเวรหิงสาเวรทัสสีเวรทัสสาเวรทิโยพุทธสา
เวรทัสสีเวรทัสสาเวรทิโยพุทธสามานีมามาพุทธสวาโหม
มามาพุทธสัสวาโหมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเร
เพ่งเพ่งพาพาหาหาเรอเรอ คนชื่ออะไรไม่รู้ผู้ชายเมื่อกี้เนี้ยเขาพอเขาถามมาใช่ป่ะแล้วเราตอบให้เขาไปแล้วอะดวงเขาดีด้วยนะ แล้วเขาก็ลบข้อความที่เป็นคำถามของเขาออก
อย่าให้รู้อย่าให้เห็นอีกเห็นอีกเดี๋ยวลบเดี๋ยวเราบล็อกทิ้ง เอาไปทรมานก่อนแล้วค่อยบล็อกทิ้ง
ไม่เป็นไร ครั้งหน้าคุณมาถามกับเราได้นะคะแต่ถ้าเกิดคุณลบอีกนะคะคราวนี้เราจะจำไว้นะคะว่าคุณชื่ออะไร
อักขระเลขยันต์บล็อกทิ้ง
แล้วเราจะ
นะ
อาจารย์ไม่ได้ใจร้ายนะคะอาจารย์มาให้คุณดูดวงฟรีนะคะ แต่ถ้าคุณทำกับเราอย่างนี้นะคะ
บล็อกทิ้งอย่างเดียวโดยมีอาจารย์โอเป็นประธานนะ
แม้แต่ผลงานก็ไม่ให้เราเลยอ่ะ
หนืดไงเดี๋ยวนี้น้ำใจคนมันหนืด น้ำใจคนหนืด กดแชร์ออกไปเซ เร็ว
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามกดไลค์กดแชร์กดแอดเพื่อเป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นอายุคำถามค่ะสวัสดีค่ะกุ้งนางสวัสดีค่ะคุณเพลินจิตนะคะปะวะเสนัง ยังไม่มีผู้แชร์แล้วทั้งคู่เลยนะคะ
ต้องกดแชร์ออกไปก่อน เพียงคนละ 9,999 แชร์ เร็ว เร็วเซ
วิไลจะถูกหวยลาวไหมคะถามซ้ำมาอีกแล้วค่ะเมื่อกี้ตอบไปแล้วนะคะ
ไม่ถูกก็บอกว่าไม่ถูกเป็นไพ่ 5เหรียญ
เมื่อกี้ตอบไปแล้วเป็นไพ่ห้าเหรียญเป็นไพ่ขอทานนะคะการเงินไม่ดีนะคะเรื่องเสี่ยงดวงนะคะพรุ่งนี้ วันนี้ใช่ไหมวันนี้ใช่ไหมถามวันนี้ใช่ไหม อ่ะ คุณวิไล รัก วันนี้จะถูกหวยลาวไหมคะ ถามมาอีกวันนี้จะถูกหวยลาวไหมคะ
5เหรียญไงไม่ถูกไงแล้วเสียไง ดูให้แล้วไง
ดูให้แล้วนะคะว่าจะไม่โชคดีได้ ถูกหวยลาวในวันนี้นะคะ บอกคุณวิไลไปแล้วนะคะ
คุณวิไลฟังบ้างสิไม่ใช่ก้มหน้าก้มตาพิมพ์อย่างเดียว โดยมีจารย์โอเป็นประธาน
อะไรมาด่าเขาแล้วมาหาว่าโอเป็นประธาน
ไม่ใช่ <laughs> รายการไง เร็ว คุณวิไลดูอ่ะดูเสร็จแล้วคุณวิไลก็บอกเรามั่ง นะอย่าพยายามมัวแต่หลับหูหลับตาพิมพ์ฟังเราพยากรณ์ด้วย
เนี่ยแล้วมีอาจารย์โอเป็นประธานด้วยโอ้ไปกันใหญ่ อาจารย์โอ้ยังไม่ได้ว่าอะไรเขาเลยบอกว่า คุณวิไลถามไปทำซ้ำ เมื่อกี้คุณวิไลถามแล้วนะคะ แล้วเราก็ตอบให้แล้วนะคะ ว่ามันไม่ถูกนะคะ หรือว่าคุณวิไล อยากจะให้เราตอบดีๆคะ คำนี้คำทำนายนี้มันไม่อยากฟังฮะก็เลยถามใหม่ใช่ไหม
ไปสวดพระคาถาเงินล้านแล้วกันวิไลเอ้ยนะ วิไลไปสวดซะ นะหรือไปสวดมหาจักรพรรดิก็ดีนะ นะโมพุทธายาภาพุทธไตรรัตนญาณ
มณีนพราศีสหัสสะสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนาพุทธบูชา
ธรรม
บูชาสังฆบูชา อาคีทานังวรังคันทังสิวลีจมหาเทรัง อหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิตาตโย อหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ
ห้ามพลาดดู ห้ามพลาดแน่
วันไหนอะ
วันที่1 สิงหา
สิงหาเลยเหรอ
ปี64สมบัติเก่าเก็บไว้ชม ห้ามพลาด
Shopee เหรอ Shopee ขายเมื่อไหร่
วันนี้1 สิงหา 64
ไม่ไม่แล้วเขาจะขายยังไงอะ
ก็ไม่รู้เขาขายเขา
ขาย Shopee ยังไงใบละเท่าไหร่
ใบละบาทมั้ง
ขายด้วยเหรอ
ไม่รู้เห็นก็
โอนเงิน1 บาทส่งมาถึงบ้านอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันแล้วมันอาจจะบวกค่าส่งก็ได้
ไม่เคยรู้เลยว่า Shopee มีขายเรียงเบอร์ด้วยนะคะ แชร์แล้วคำแก้วมณีอายุ41วันนี้จะมีโชคหวยลาวไหมครับอาจารย์
มา
คำแก้วมณีอายุ41ถูกไหม
ไม่มีมันไม่ม
มันเป็นไพ่ดีนะ
ี
แต่ว่ามันไม่ได้เป็นไพ่แบบได้เงินน่ะ
มันไม่ได้เงินนะพูดตรงๆไม่โกหกนะ
มันได้ไหมอย่างนี้
ไม่ได้
เขาแลกกันนะ
มันไม่ได้อะเพราะมันไม่เห็นตัวเงินไม่มีไพ่เหรียญ
เนี่ย มันไม่ใช่ไพ่เหรียญนะคะ
มันไม่ใช่ไพ่เหรียญก็เลยไม่กล้าตอบตรงๆ
มันเป็นไพ่ หรือว่าเท่าทุนเนี่ยถ้วยแรกถ้วย
เสมอตัว เสมอตัว
อาจจะเสมอตัวก็ได้แปลว่างั้นอย่างนั้นอ่ะ
กดแชร์ออกไป
คุณอะไรคะวิค่ะดีค่ะวิค่ะไม่มีผู้แชร์นะคะอยากรู้ว่าสามีเก่า เขาจะเลิกยุ่งวุ่นวายกับเราไหมคะเลิกกันแล้วค่ะไม่ยอมเลิก
เราพูดอะไรไม่ได้เรื่องนี้เราไม่ดูมันแต่ไหนแต่ไรแล้วเรื่องนี้ต้อง
เรื่องเลิกกันเราไม่ดูเนาะ เขาไม่ท้ายให้สามีภรรยาแยก บาดหมางใจกันหรือว่าเลิกกันนะคะจะเลิกกันเราไม่มีสิทธิ์ไปบอกนะคะให้เขาเลิกกันนะคะ
มันพูดไม่ได้เรื่องนี้เขาไม่พูดกันหมอดูมีจรรยาทำรายการแบบนี้เขาจะไม่พูดกันนะ อันนี้พูดตามหลักความจริง
เอาตรงๆนะเรามาทำหมอดูตรงเนี้ย เราไม่ได้ว่าจะตอบได้ทุกเรื่องนะคะบางเรื่องเนี่ยสำหรับข้างหน้านี้ดูได้บางเรื่องต้องไปดูส่วนตัวในแชท ในส่วนตัวนะคะ แล้วบางเรื่องดูฟรีไม่ได้นะคะต้องมีค่าครู มันมีเหตุผลทั้งนั้นแหละค่ะ ไม่ใช่ว่าเรามาดูตรงนี้ แล้ว เอ้ยอันนี้ดูไม่ได้ต้องไปดูส่วนตัวเท่านั้น ทุกเรื่องทุกอะไรไปดูข้างหน้านี้ดูได้ค่ะแล้วหลายเรื่องด้วยที่เราตอบให้เป็นส่วนใหญ่ เราเลิกกันแล้วค่ะ ก็แบบอย่างนี้ แต่คุณไม่มีผู้แชร์ค่ะเราก็ดูให้ไม่ได้
ดูให้ไม่ได้เพราะไม่มีผู้แชร์แล้วเราก็พูดอะไรไม่ได้ด้วยเพราะว่าเรื่องเลิกกับคุณไปเลิกกันเสร็จแล้ว จริงๆหมอผมอะเมื่อก่อน
เขาบอกว่าอันนี้ครับเขาบอกว่าอยากรู้ว่าสามีเก่า เขาจะเลิกยุ่งวุ่น วายกับเราไหมคะเลิกกันแล้วค่ะไม่ยอมเลิก
เอาเฉพาะคนที่แชร์
แล้วบอกว่าเราเลิกกันแล้วค่ะแต่เขาไม่ยอมเลิกค่ะ
ถามได้แค่คนละข้อครับถามได้แค่คนละข้อ
คนละข้อถ้าเกิดอยากถามเยอะๆถามไม่อั้น แนะนำดูส่วนตัวมีค่าครูทักแชทมาได้
ผมทำ
ถ้าสนใจนะคะขอพร้อมโอนก่อนดูค่ะ
ผมทำผู้แชร์ให้ดูแล้วมา
โบย่าง38แชร์แล้วนะคะมีปัญหากับเจ้านายจ้างของแฟน จะเป็นยังไงบ้างคะคุณมีปัญหาใช่ไหม คุณมีปัญหากับนายจ้างของแฟน
มันก็มีปัญหาต่อไปอ่ะบอกเลยแค่นี้
คือทำอะไรไม่ต้องบอกเขาเยอะ ทำเป็นแบบ ไม่ให้เขารู้เรื่องทุกเรื่องอ่ะ
ไม่พูดอะไรซะดีกว่านะนิ่งๆดีกว่า ไปสวดคาถามหาจักรพรรดินะใครมีปัญหานี่ถึงกับตายเลยนะทำเป็นเล่นเลย นะคาถามหาจักรพรรดินะเขาบอกว่าหลวงตามาเคยกล่าวว่า คนที่ด่าหรือว่าคนสวดคาถามหาจักรพรรดิจะพินาศตอนหลังเป็นอย่างนี้หมดทุกคนประจำ นี่เรื่องจริงนะ นะโมพุทธายาพระพุทธไตรรัตนญาณมณีนพรัตน์สีสหัสสะสุธัมมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา
อาคีทานังวรังคันทังสิวลีจมหาเทรังอหังวันทามิทุระโตอหังวันทามิทาตุโย
อหัง
วันทามิสัพพโส พุทธธัมมสังฆปูเชมิ
นะ เขาว่ากันนะ ให้ดูแล้วนะกดแชร์ก็คือคุณต้องไปสวดเอาเอง อันนี้ผมแนะนำแล้วคุณจะสวดหรือไม่สวดมันเรื่องของส่วนตัวของคุณแต่เราสวดให้ฟังแล้วเวลาก็มีไม่มากกินยานั่นแหละโดยมีอาจารย์โอเป็นประธาน อาจารย์โอเนี่ยก็เป็นประธานแล้วหลายสมัยนะ ติดต่อดูดวงกับอาจารย์โอมาแบบส่วนตัวนะโอนค่าครูขอพร้อมโอนก่อนดูได้ที่ดูแบบเซลติคอร์สนะ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID รายโอสิริ15
สนใจดูดวงส่วนตัวทักแชทมาได้มีค่าครูขอพร้อมโอนก่อนดูนะคะสำหรับไพ่ยิปซีอย่างละเอียดไพ่เทพพลังจิตตรวจองค์ตรวจเทพรับขันครูณหน้าทองสาริกาลิ้นทองเสริมดวงเสริมราศีพิธีกรรมทุกชนิดตั้งศาลถอนศาลบวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรมจำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆและเศียรครูค่ะรับครอบครูรับขันครูรับถอนขันครูรับสอนไพ่ยิปซีจากใบเกียรติบัตรขายไพ่ยิปซีพร้อมตำราและขายไพ่เทพพร้อมตำราค่ะ
ตามนี้ครับ แล้วผมตามนี้ครับอ่ะจานโอไปกินยาได้เลยได้เวลาแล้ว กดแชร์ออกไป เพียงคนละ 9,900 99แชร์เพียงเท่านั้น
โบสวดแล้วจะเป็นยังไงคะเมื่อกี้ฟังไม่ทันค่ะเน็ตค้าง
คุณต้องการสิ่งใดมันก็ได้หมดอ่ะเพียงแต่คุณไปสวดแล้วคุณก็อธิษฐานเอาผมบอกได้แค่นี้
เมื่อกี้บอกว่า
ใครที่คิดไม่ดีกับเราอ่ะมันถ้ามีภัยถ้าเขาคิดไม่ดีกับเราหรือเขาทำอะไรเรามันจะมีภัยตีกลับตอนหลังแต่ถ้าเกิดว่าบวช
หมายถึงว่าถ้าเกิดว่าคนที่สวดคาถามหาจักรพรรดิแล้วเนี่ยเป็นประจำสม่ำเสมอเนี่ยเป็น100จบขึ้นไป ต่อวัน
108จบ ต่อวัน
แล้ว
ภัยถ้าใครคิดร้ายกับเราภัยจะตีกลับตอนหลังหมดเลยภัยตีกลับหมดเลย
หมายถึง หมายถึงถ้าเกิดว่าเราสวดแล้วเนี่ยมีคนไม่ชอบเรามีคนมุ่งร้ายกับเราเวลาเขาทำร้ายเรามาเนี่ยมันจะตีกลับเขาก็คือว่าเขาจะซวยเองทีหลัง
โดอ่ะมา
สำหรับคนที่ไม่ได้สวดอาจจะไม่มีเกราะป้องกันเขาบอกเขาเชื่อว่านะเขาเชื่อว่าคนที่สวดมนต์เนี่ยเวลาสวดมนต์ไปแล้วเนี่ย ไปไหนเนี่ย พวกยันน่ะที่เป็นบทสวดทั้งหลายมันจะวิ่งรอบตัว
จะช่วยเราเองโดยอัตโนมัติ
มันช่วยคุ้มครองเราคุ้มครองเรานะคะ
โบมีอะไรโบถามอะไร
ก็นี่ค่ะถาม
ผมก็แนะนำไง
ดูเองมั่งดูเองมั่งบางทีโอก็
คนที่สวดมนต์น่ะผมแนะนำนะ
อืม
ถ้าสวดแล้วยังไงคุณก็ได้พุทธคุณไว้ป้องกันตัวเต็มที่แต่ถ้าคนที่ไม่สวดอ่ะมันก็เหมือนคุณไม่มีเกราะอะไรเลยเวลารถชนคุณก็ตายเปล่าเลยก็มีเยอะแยะไปนี่เรื่องจริงเจอบ่อยเรื่องแบบนี้
แล้วอีกอย่างนะไอ้เรื่องรถเรื่องราเนี่ยจะทำไมรู้ไหมอาจารย์จะเล่าให้ฟังว่าหลวงตาม้าเคยพูดเองเลยนะ คนที่สวดมหาจักรพรรดิอะถ้าเกิดว่าเขาสวดของเขาดีๆเนี่ย แล้วไอ้คนที่ด่าไอ้คนสวดมนต์คนนั้นอะ มันขับมอไซค์ใช่ไหม
อืม
อยู่ๆมันมีตีนผีมาจากไหนไม่รู้ล่ะ
อืม
มาถีบมอไซค์เขาล้มได้เลยอะ
อืม
เนี่ยแกล้งขนาดนั้นเลยอะผีนะผีที่มันแบบคอยฟังบทสวดมนต์เวลาเราสวดอะคือจะบอกก่อนว่าเวลาเราสวดมนต์อะผีรักเทวดารักพรหมรัก
อืม อืม
แล้วเวลาที่ผีที่มันได้ส่วนบุญเราแล้วมันก็จะแบบว่าเหมือนกับมีเขาเรียกอะไรมากขึ้นนะ
มีกำลังมากขึ้น
เออ
เพราะว่า
แล้วคราวเนี้ยพอเราได้กำลังจากเราไปใช่ไหมผีพวกนั้นน่ะ
ก็จะช่วยเรา
มันก็จะช่วยเราให้แบบว่าเฮ้ยไอ้นี่มันด่าคนนี้นี่หว่ากูได้รับบุญจากมันทุกวันไอ้คนนี้มันด่าไอ้คนนี้กูถีบเลยมอไซค์มันล้มเลยอะไรอย่างเงี้ย คือขนาดนั้นเลยอันนี้หลวงตามาเล่าเองเลยนะ อันนี้อาจารย์โอ้ได้ยินกับหูตัวเองเลยนะคะนี่มาเล่าต่อนะ
อืม
อาจจะบอกว่าคุณโบแชร์แล้วก็คือเมื่อกี้ ตอบให้แล้วใช่ไหมคะ
ใครไม่มีผู้แชร์ถือสละสิทธิ์ไปทั้งหมดโดยอัตโนมัติครับ อันนี้พูดหลักตามหลักความจริงเพราะขี้เกียจมานั่งบอกแล้วไงไอ้แชร์ไม่แชร์มันเห็นกับตาเห็นต่อหน้ากันแล้ว นะมา
โบหนูสวดมนต์เกือบทุกคืนก่อนนอนค่ะ
ส่วนใหญ่เขาจะสวดกัน108จบ108จบนี่ได้ประมาณถ้าเป็นคาถามหาจักรพรรดิก็อยู่ที่ราวๆ ประมาณ55นาทีหรือประมาณนี้แหละ
สวดมนต์ทุกคืนก่อนนอนก็ได้นะคะก็แต่ว่า อยากให้แบบนี้สมมุติระหว่างวันน่ะเรานั่งแล้วเอ๊ะเรานึกถึงบทสวดมนต์เราอยากจะสวดละสวดเลย สวดเลย ถ้าไม่ติดอะไรนะคะสวดเลยนั่ง รถไปมหาเขาเรียกอะไรไปมหาลัยไปที่ทำงานไปโรงเรียนไปอะไรแล้วแต่ไปทำงานนั่งรถกลับ จะขาไปขากลับเนี่ย มีเวลาใช่ไหมหรือว่าขับรถเองก็ได้ สวดมนต์เลย สวดเลยตอนนั้นเลยไม่ต้องรอว่าอาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วใกล้ใกล้จะนอนแล้วค่อยมาสวดวันนั้นน่ะอาจจะเหนื่อยมากไม่อยากสวดแล้วอะไรเงี้ยแบบคือสวดได้ทั้งวันนะคะไม่จำเป็นต้องแบบว่า ต้องก่อนนอนเท่านั้น หรือว่าต้องออกจากบ้านต้นก่อนออกจากบ้านเท่านั้น หรือว่า คือ บางคนเขานั่งถ่ายในห้องน้ำอ่ะเขายังสวดเลยค่ะนะ อ่ะ คุณมนก็ไม่แชร์ค่ะโชคลาภการเงินความรักค่ะ
งั้นมาดู3อย่างก็ต้องมาดูส่วนตัวครับอันนี้ต้องดูส่วนตัวครับเพราะว่าไพ่ใบเดียวตอบไม่ได้
ดูส่วนตัวดีกว่าเพราะว่าเราให้ถามแค่ข้อเดียวนะคะ ถ้าอยากดูละเอียดมาดูส่วนตัวนะคะ ไม่ได้แชร์ให้ด้วยนะคะสมควรดูส่วนตัวเป็นอย่างยิ่งนะคะ
นะ
บัวคำก็ไม่ได้แชร์นะคะ
ไม่มีผู้แชร์กันนะ
งวดนี้จะมีโชคใหม่ก็ไม่ตอบนะคะเพราะว่า
มันไม่มีผู้แชร์
คุณหลันนะคะบัวคำไม่ได้แชร์ให้เรานะคะ
คือไอ้เรื่องแชร์นี่ต้องบอกกันไม่รู้ กี่ชาติกี่ภพนะ
ก็
อ้าวโบ
โบสวดได้ตลอดใช่ไหมคะใช่ค่ะ
ใช่ ถ้ามีแบบคุณโบเราจะตอบให้แต่ถ้าไม่มีแบบคุณโบถือสละสิทธิ์ทั้งหมดโดยอัตโนมัติครับยกขโยงไป
จะบอกว่าคุณโบจะสวดตอนไหนก็ได้ที่นึกได้ว่าอยากจะสวดนะคะ
จริงๆอ่ะเขาจะแยกการสวดออกเป็นรอบละ36จบ36จบรวมกัน3รอบก็เท่ากับ108จบเขาจะแยกกันออกประมาณนี้หมดเลย นะอย่าง
บางคนก็สวด30จบอย่างเมื่อกี้อาจารย์โอก่อนที่จะมาทำรายการอาจารย์โอก็ สวดคาถาพระฉิมพลี ของคุณแม่บัวเรือนตองบุญเติมไป30จบนะคะ
ส่วนใหญ่ผมจะแนะ
แล้วก็สวดคาถาเงินล้านอีกยังนับไม่ได้ยังไอ้นี่
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแล้วกัน
สวดตามอาจารย์ท็อป
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังแล้วกันว่า คน อย่างที่นักปฏิบัติสวดมนต์น่ะเขาบอกว่าคุณสวดจำนวนเท่าไหร่คุณจะต้องกลับไปสวดจำนวนเท่านั้นย้อนกลับไปทุกวันทำไมต้องทำอย่างนั้นเพราะว่าถ้าคุณอยากให้ฌานดำรงอยู่คุณก็ต้องสวดในจำนวนเท่าเดิมประจำแต่ถ้าหากคุณสวดน้อยกว่าหรือไม่สวดเลยฌานนั้นจะอ่อนตัวลงทำให้เกิดความไม่อยากรู้ในจิตเกิดขึ้นอันนี้เป็นพวกปฏิบัติมากๆเขาจะรู้กันนะ นะ
มีอยู่ปีหนึ่งอาจารย์โอสวดทุกวันวันละ108จบนะ เกิดโอ้โหไปต่างจังหวัดนอนอยู่ดีๆได้ยินเสียงผีมาคุยด้วยนะผีเทวดาเนี่ยแหละ มีเทวดามาคุยด้วย กลางคืนกลางค่ำกลางคืนนอนอยู่อะหลับอยู่อ่ะเออสะดุ้งตื่นขึ้นมาอะไรวะเงียบสนิท กลัวมากเลยอ่ะสะกิดอาจารย์ท็อปอาจารย์
เดี๋ยวอาจารย์โอไปในโลกความตายอาจารย์โอก็ต้องเจอพวกเขาเพราะฉะนั้นเราไม่มีสิทธิ์กลัว
ท็อป ไม่ หมายถึงว่าก็เลยสะกิดอาจารย์ท็อปแล้วบอกอาจารย์ท็อปแล้วอาจารย์ท็อปฟังว่าเขาพูดว่าอะไรบ้าง ปรากฏว่า อาจารย์ท็อปก็อธิษฐานในใจว่าถ้ามีจริง
มาหาหน่อยเพราะว่าอยากเจอเพราะอะไรรู้ไหมทำไมอยากเจอพวกเขาจำไว้นะ
อืม
ไม่ว่าจะช้าหรือเร็วเมื่อคุณตายแล้วคุณก็ต้องเจอโลกพวกวิญญาณทั้งหมดเพราะฉะนั้นการที่เจอพวกเขาเนี่ย
เขาว่า
ดีใจ ชอบ
ใช่โอ้ก็ดีใจที่เขามาทักนะแต่ว่ามันข้ามผ่านความกลัวไปไม่ได้ไงก็เลยบอก ตอนก่อนนอนก็เลยอธิษฐานบอกว่าอย่ามาให้เห็นนะกลัว ให้ได้นอนอย่างสบายอย่างแบบมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยขอเขาว่ามาเดี๋ยวสวดมนต์ให้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะสวดมนต์ให้ก็สวดให้เขา108จบ
เพราะความเป็นมนุษย์อ่ะ
คืนต่อมา
เพราะความเป็นมนุษย์อ่ะไม่ช้าก็เร็วก็ตามคุณต้องเจอกับวิญญาณทุกประเภท
นะคะ
เมื่อคุณตายแล้วนะ หากคุณมีกำลังจากการภาวนามากๆอ่ะ
อืม
เทวดาที่คุณไปสวดบทที่เขาดูแลเขาจะมากันตัวคุณออก
อืม อืมอืม
แต่ถ้าหากว่าคุณ
เสียงอะไร
นี่ไงเนี่ยเต็มไปหมดเลยสายคาดหัวอาจารย์โอ้เต็มร่วงเลยเต็มไปหมดเลยมันไม่มีที่เก็บนะ ก็อย่างที่บอกอะทุกคนว่า
นึกว่าหนูวิ่งอีก
มันไม่ใช่หรอกที่จะเล่า
หลอน
ปุถุชนธรรมดาย่อมกลัวผีเพราะอะไรเพราะตัวเองไม่รู้ไงแต่ถ้าปุถุชนที่ฝึกประจำอ่ะเขาต้องการเจอเพื่ออะไรเพื่อฝึกจิต ถ้าคนฝึกจิตประจำอ่ะจะชอบทำไมชอบเพราะอะไรรู้ไหมไม่ช้าก็เร็วเราก็ต้องตายตามเขาไปหมดนี่เรื่องจริงนะเราต้องตายตามหมดถามว่าเราตายตามแล้วเรามีสิทธิ์กลัวไหม ไอ้คนที่ร้องวีดวายวีดวายกลัวสุดท้ายมันตายไหมตาย
โอ้ไม่ได้ร้องนะ
แต่ไม่ใช่คืออาจารย์โอ้ฟังแป๊บนึง เดี๋ยวอาจารย์โอ้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวทุกคนที่ตายอ่ะทุกคนจะเป็นอย่างนี้หมดอ่ะกลัวแต่พอเราตายไปแล้วเราไปเจอพวกเขาอ่ะเราก็คุยกับพวกเขาได้เป็นไง ท่านเทวดานี่
เขาจะไม่ให้คุยเลยเหรอ
มาคุย
แล้วเขาจะรู้เหรอโอ้ตายแล้วกันอะ
รู้ เขาเทวดา
วิญญาณที่อยู่ที่ตากอะนะ
ไม่ทุกที่อ่ะถ้าเราเดินไปเขารู้ว่าเราตายแน่นอน โลกความตายกับโลกมนุษย์เนี่ยโลกมนุษย์เนี่ยร่างกายเราเนี่ยมีสิทธิ์หมดอายุเพราะอะไรมาถึงวันหนึ่งเราถูกกำหนดไว้บางคนก็20บางคนก็50บางคนก็70เหมือนกับที่ไปคนไปเรียนกรรมฐานเขาจะบอกว่า
เดี๋ยวปอกไปแล้วกันนะโอไปฉี่ก่อนนะ
เพราะฉะนั้นน่ะเขาจะชอบพูดกันประจำว่าอะไรรู้ไหม ว่าคนน่ะที่มีอายุไขอ่ะต้องตายอย่างแน่นอนนี่เรื่องจริงไม่มีโกหกนะ แล้วที่เล่าให้ฟังก็เพราะว่าคนที่สวดมนต์หรือนักปฏิบัติมากๆเนี่ยเขาจะไม่กลัวความตายกันทำไมเขาไม่กลัวเพราะว่ามันตายแน่นอนนี่เรื่องจริง เนี่ยที่พูดตรงเนี้ยมันไม่มีอะไรแปลกเลยไม่มีอะไรแปลก เพราะว่ามันเป็นเรื่องสัจธรรมความจริงของความเป็นมนุษย์ มาเล่าให้ฟังนี่เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้าคนเราเข้าใจคนเราจะรู้ทันทีว่ามันเกิดอะไรขึ้นมั่ง เอาละเวลามันหมดลงแล้วนะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งเราก็จะไปแล้วนะ ไปกันหมด เอาละ เดี๋ยวพอไปแล้วเดี๋ยวไปทำรายการอื่นต่อไม่มีใครถามอะไรแล้วนะคนที่ถามถ้าไม่แชร์ถือสละสิทธิ์ไปโดยอัตโนมัติ